กระเทียมป่า เห็นปะดอกมัน ในมันก็แตกโลนแล้วถ้ารอให้มันแก่ มันก็จะโลนลงพื้น นี่จ้ะ เขียวๆอยู่แต่ว่ามันข้างในแตกออก เมล็ดมันจะเล็กๆนิดเดียว เนาะ มาเก็บดอกกระเทียมมานี่ นี่ในมันจะ นิดเดียวในมันน้อยๆทอขี้ตาน้อยๆก็ขี้ตา สิได้เต็มกระตาง่ายบ่มื้อนี้ ถ้าเฮามาเก็บมันจะต้องมาเก็บตอนที่มันแก่นะที่มันเขียวอยู่นะถ้ารอให้มันสีน้ำตาลมันจะ ร่นออกเบิดเด้ เมล็ดมันนะ มันกำลังสิแตกนะ เราก็จะมาเก็บเอา ได้แล้ว กระเทียมป่าพะนะมัน ไหนมันแค่เขาจับมันซุนมันก็หล่นออกได้บ่ สิได้ง่ายบ่มื้อนี้ ข้างในมัน ก็จะหล่นลงพื้นเบิดเลย นิดเดียว ถ้ารออีกอาทิตย์หนึ่งบ่มีเลย มันเมล็ดมันแตกออกเบิดแล้ว กระเทียมป่าจ้ะ ผู้ใดเก็บต้องเก็บตอนที่มันยังเขียวอยู่แก่จักหน่อย ถ้ารอสีน้ำตาลนี่หล่นออกเบิ่งเฮาต่อยนิดเดียว เมล็ดมันก็หล่นออกหล่นเบิดเลย มันก็จะบ่ได้เนาะ ใครต้องการก็ เขียนที่อยู่มาที่อีเมลนะคะทุกคน เพื่อนๆนะ สิส่งไปให้แล้วจ้ะแต่ว่าอาจจะบ่หลายเพราะว่ามันน้อยหน่อยโพด มันนี้มาเก็บแต่ก็จะบ่ได้หลายดอกเพราะว่ามันในโลนออกหมดแล้ว สิได้เขียวๆยังสิละสิเก็บไปเพราะว่ายังเตะ เอาไปตากไว้ให้มันแตกออกนะ เมล็ดมัน เขาต่อยนี่มันก็โลนออกเบิดแล้ว มันได้นิดเดียวด้วยนะ ถ้ารอให้มันเป็นสีแบบนี้เบิ่งมันบ่มีในได้อพี่น้องมันนั่นโลนเบิดแล้วเด้ เราต้องเก็บตอนที่มันเขียวๆอยู่จังสีได้ จังสีได้เมล็ดพันธุ์ มันล้มลงเบิดแล้วเขาจะแต่เก็บตั้งแต่อยู่ที่ขอบทางแล้วเพราะว่าข้างในน่ะเขาย่างไปเหยียบน่ะมันจะโลนออกเบิดเลย เต็มป่านี่ไปเบิดได้เลยข้างเทิงก็มี ข้างเทิงพุ่นก็แม่น เต็มไปเบิด ไก่ป่าจะเก็บเอาอยู่ข้างทางเพราะว่าหยังติ มันก็มีหลายอยู่ แต่เฮามาเก็บเอาในมันซื่อๆ เนาะ ในแตกเบิดแล้วนี่ กระเทียมป่า จ้ะ อันนี้มันสิหล่นออกเบิดแล้วเด้นี่ มันบ่มีเด้นี่ มีเท่านี้แหละ เบิ่งเนี่ย หล่นออกเบิดแล้ว เฮาต้องเก็บ นี่ ที่มันเขียวๆ จังซี่อยู่ ไปต่อยนี่เดี๋ยวมันก็หล่นแล้ว หล่นแป๊บเดียวเบิ่ง เมล็ดนิดเดียว เต็มพื้นเลยนะมึง เมล็ดมันหล่นนะจ๊ะมึง มันหล่นออกเบิดแล้วกระเทียมป่า บ่เหลือดอก ที่แรกว่าสิให้มันสีน้ำตาลก็จังมาเก็บอะนะ แฟนบอกว่า เอ้า มันก็หล่นออกเบิดได้นี่ เฮาสิเก็บได้ติพะนะ เมล็ดมันนิดเดียวซื่อๆ เสื้อสิได้เนาะพี่น้อง เก็บมาบ่ทันเนาะนี่ ว่าสิมาอาทิตย์หน้า คันมันมาอาทิตย์หน้าบ่เหลือเลย มันหล่นเบิดเลย ค่ะแม่ อาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้หล่นปานใด เนี่ย ได้แล้วจ้ะ กระเทียมป่า จ้ะ ไปเก็บกันเถอะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข โชคดี ร่ำรวยทุกคนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ